สวัสดีครับผมผมช่องถนอมศักดิ์กันหล่อครับ พาเที่ยวชม หาดทรายแสงจันทร์จังหวัดระยองครับ เช้าๆก่อนเข้างาน นะครับ ฟังเสียงลมเสียงเคลื่อน นะโอ้ลมแรงมากครับช่วงนี้ ช่วงนี้ทางการก็เปิดให้ มานั่งชมได้แล้วนะครับชายทะเล ของจังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้ ประชาชนได้มาพักผ่อนหย่อนใจได้แล้วนะครับอ่ามาชมกันครับ เป็นคลิปสั้นๆครับผมช่วงนี้ ครับผมขอขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ช่วงนี้ก็คลื่นลมก็เงียบสงบแต่ลมแรงเป็นนิดหนึ่งนะครับผม พบกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ